เจนก็ต้องบอกว่าณวันนี้เจนกับมิกก็คือห่างกันแล้ว เจนพูดเลยว่าหลายปีแล้ว
อืม
ทุกคนไม่มีใครอยากเสียใจไม่มีใครอยากผิดหวังโดยเฉพาะเจนนี่เจนกับมิกก็ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีให้กับโนล่าอยู่ค่ะ
อืม
หลังถูกจับตามองนานนับปีสำหรับความสัมพันธ์ของนางเอกสาวเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกับสามีมิกกี้นนท์อภาสหลังถูกมองรักไม่หวานเหมือนเก่าถึงขั้นซุ่มเลิกกัน ล่าสุดเจนนี่ก็เปิดใจตอบคำถามครั้งแรก ยอมรับห่างสามีนานหลายปีแล้ว ที่ไม่อยากออกมาพูดเพราะห่วงความรู้สึกของลูกสาว
เอาจริงๆนะคือที่ผ่านมาเจนไม่อยากจะพูดเพราะว่าเจนก็จะรู้สึกว่าด้วยความที่เจนมีครอบครัวแล้วแล้วก็ลูกสาวอะไรเงี้ยเจนอาจจะแคร์ความรู้สึกของโนล่ามากที่สุดคือถามว่าเจนอะไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าเป็นอะไรยังไงขนาดไหนอะเจนจะรู้สึกว่าเจนอยากจะเก็บพื้นที่ส่วนหนึ่งไว้ให้ลูกสาวจริงๆเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาโตขึ้นหรือว่ารับรู้เรื่องราวเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมหม่ามี้อย่างนี้ทำไมอย่างนี้หรือว่าทำไมคนอื่นต้องตัดสินแบบนี้คือเจนแคร์เขาค่ะเขาไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในวงการหรือว่าไม่ได้โตมากับสิ่งที่แบบอะไรที่มันรายล้อมเขาหรือว่าไม่ได้ไม่ได้มีการเรียนรู้แล้วพวกนี้มันเป็นเรื่อง sensitive มากๆโดยเฉพาะเรื่อง relationship ของพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะไปอยู่เนี่ยอย่างวันเนี้ยเจนพูดมันก็จะไปอยู่ใน Google มันก็จะไปอยู่ในแบบอะไรที่แบบคุณแม่พูดไปแต่ถ้าถามว่าแบบตัวเจนอย่างเงี้ยเจนก็ต้องบอกว่าณวันเนี้ยเจนกับมิกก็คือห่างกันแล้ว
แต่ก็
อืม
เป็นการตัดสินใจร่วมกัน
ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ทำหน้าที่
เจนกับมิกก็ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีให้กับโนล่าอยู่ค่ะ
อืมก็อย่างอย่างหลายคนว่าไปต่างประเทศก็ยังไปเป็นครอบครัวพา
ใช่เพราะว่าเราต่างคนก็
สะดวก
คือจริงๆต้องบอกว่าวันนี้เราคือทีมเราคือทีมเวิร์กเราต้องทำทุกอย่างให้ลูกเราต้องทำให้ลูกมีความสุขมากที่สุดไม่มีอะไรสำคัญไปมากกว่าความรู้สึกของลูกและเจนว่าเรื่องของครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดทุกคนก็อยากจะให้มันเป็นสิ่งที่ดีทุกคนไม่มีใครอยากเสียใจไม่มีใครอยากผิดหวังโดยเฉพาะเจนนี่เจนนี่ต้องบอกเลยว่าแบบเจนเนี่ยถ้าอย่างเดือนนี้มีสามสิบเอ็ดวันเจนนี่ทำงานสามสิบวันแล้วค่ะเจนไม่มีมานั่งไม่มีเวลามานั่งโฟกัสว่าแบบเฮ้ยเจนจะต้องแบบนู่นนั่นนี่หรืออะไรเงี้ยคือเจนทำงานเยอะจริงๆแล้วเจนก็แทบจะเป็นหัวหน้าหลักของครอบครัวค่ะดูแลรับผิดชอบทุกอย่างพี่เลี้ยงก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีกลับบ้านดึกขนาดไหนเจนก็ต้องกลับมานอนกับลูกเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับความรับผิดชอบเจนค่อนข้างที่จะเยอะทั้งเป็นเจ้าของแบรนด์เองด้วยทำรายการด้วยทำนู่นทำนี่มันมันเหมือนเจนโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นการการตัดสินใจอะไรหลายอย่างมันค่อนข้างที่จะเป็นความรับผิดชอบที่ใหญ่พอสมควร
กว่าจะตกตะกอนมาถึงวันที่ตัดสินใจว่าเออเราจะห่างกัน มันผ่านกระบวนการความคิดนี้มานานไหมคะเจน
นานค่ะเจนพูดเลยว่าหลายปีแล้วอืม
อืม
แล้วแล้วแล้วถ้าเกิดให้พี่ ไอความห่างนี่ก็คือนานแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
อืมแล้วจริงๆเจนจัดการความรู้สึกตัวเองไงถ้ายังไม่นับเรื่องลูก
เออ
เราถามตัวเองยังไงบ้าง
คือเจนจะรู้สึกว่า พอเจนไม่มีความสุข พอเจนทุกข์เจนจะแบบเหมือนเก็บไว้ข้างในลึกๆของหัวใจอะ
อืมอืม
แม้แต่พี่ๆเองเจนก็จะไม่ค่อยโชว์ เจนจะชอบเล่นตลก เพราะเจนรู้สึกว่าเหมือนแบบ เจนโตมากับความเป็นคนของประชาชน เราต้องให้ความสุขกับประชาชนจริงๆ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเจนจะทุกข์หรือว่าเจนอยากจะร้องไห้ขนาดไหน เจนก็จะยิ้ม แล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุดที่ เจนรู้สึกว่าเออเจนทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในวันที่ห่างกันน้องมีคำถามไหมคะว่าแบบมามี
อืม ด้วยความที่น้องโตขึ้น
ค่อยๆโตขึ้นเรื่อย
daddy ไม่ได้อยู่
ก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าแบบ คือเราก็จะไม่แบบ จะไม่โกหกกับน้องอะไรเงี้ย แล้วก็พยายามที่จะ save หัวใจเขาให้ได้มากที่สุดด้วยการที่เฮ้ย daddy ยุ่งอะไรเงี้ย หรือว่าแบบเฮ้ยตรงนี้มันคือเราก็จะอ้อมไปมากกว่าที่เราจะต้องมาทำร้ายจิตใจ เด็กคนนึงโดยเฉพาะแบบเขาเป็นลูกเราอะไรเงี้ย
อืม อืมแต่ใน part พ่อแม่หลายคนก็ชื่นชมว่าทั้งคู่ทำได้เต็มที่แบบไม่ขาด
ที่เจนบอกคือเราเป็นทีมค่ะ อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดให้กับโนล่าเราก็ต้องทำตรงนั้น ถึงแม้ว่าจะ เราสองคนจะเจ็บแค่ไหนก็ตามอะไรเงี้ยค่ะ
ๆเจนพี่ขออนุญาตถามอย่างล่าสุดก็มีเห็นออกมาแบบเออหย่อนนิทานคำใบ้เจ้าหญิงหย่อนนิทานคำใบ้ที่เป็นเจ้าหญิงลูกเจี๊ยบ
อะไรนะคะ จริงๆเจนก็เห็นหย่อนมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
แต่อันนี้เขาถึงขั้นบอกว่าเออเตรียมที่จะถึงไปขั้นแบบ
เปิดใจ
หย่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรนะคะ
มาถึงหย่าแล้วก็เตรียมเปิดใจ
เตรียมเตรียมจะหย่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดใจ
เออเจนขอตรงนั้นไว้ให้พื้นที่พื้นที่โนล่าละกันเนอะเพราะว่าเจนรู้สึกว่าตรงนั้นอะต้องให้เกียรติลูกสาวที่เจนรู้สึกว่าอย่าให้มันมีคำจำกัดความขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยทำไมหมามีต้องแบบมีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแค่เนี้ยเจนว่า ทุกคนเข้าใจ
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวเจนว่า สิ่งที่เจนพูดไปมันค่อนข้างที่จะ บ่งบอกถึงความรู้สึกของเจนนี่ด้วยอะค่ะ
อืมใน part ของพ่อแม่มันต้องตกลงกันยังไงว่า ต้องยังไงกับลูกเลี้ยงดูอะไร
ช่วยกันดูแลยังไงแบ่งเวลายัง
ก็เจนเนี่ยทำงานเยอะ คือต้องพูดว่าเจนแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ บางทีเจนทำงานกลับมาเที่ยงคืน เจนก็จะให้ อย่างเจนไม่มีพี่เลี้ยงเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่โนล่าเกิด เพราะฉะนั้นช่วงไหนที่โนล่าไปโรงเรียน ก็คือให้คุณมิกไปส่ง แล้วก็ช่วงไหนที่โนล่าเลิกเรียน ก็คือให้คุณมิกไปรับ เพราะเจนอยู่ในรายการ หรือว่าเจนต้องทำงานอย่างอื่น ด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ถ้าใน part ที่ต้องไป family ที่แบบต้องมีพ่อแม่แล้วก็ลูกกันต่างประเทศอย่างนี้มันต้องวางแผนยังไง
มีไหม
เจนก็ชวน
บ้าง
เจนก็จะชวนบอกไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่าเวลาแบบลูกเขาก็จะชอบ เขาก็จะ happy ที่แบบเอ้ย mommy daddy อะไรอย่างเงี้ย อืม เจนถึงบอกว่าการเป็นทีมเวิร์คของครอบครัวมันคือสิ่งที่แข็งแรง แล้วก็ มันคือสิ่งที่ทำให้ลูกรู้สึกว่า เอ้ยเนี่ยแหละเขายิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันต้องช่วยๆกันด้วยอ่ะ มันไม่ใช่แบบมีคนเดียวหรือเจนคนเดียวอะไรเงี้ย คือเจนต้องบอกว่าทุกคนเห็นใน ไอ จี อ่ะ มันคือ part ที่เจนสวยงาม มันคือ part ที่แบบ เอ้ยเจนทำงาน เจนคือไม่ได้มีเวลามานั่งแบบตัดต่อทำคอนเทนต์หรืออะไรกับลูก ทั้งๆที่เจนคือหันหลังคือยืนรีดผ้าอยู่
อืม
คือหรืออะไรเงี้ย คนก็จะแบบ เอ้ยทำไมมิ้งแบบนู่นนั่นนี่คนเดียว คือเจนอะหัวฟูอยู่เป็นคนใช้อยู่ข้างหลัง
อ่า
อืม
อืม
แล้วหลังจากนี้อ่าพูดในมุมมองของเราความรักเราเรากลัวไหมหรือเราอยากจะแบบอะไรใหม่ๆไหมคะ
คือเจนต้องบอกว่าเจนทำงานหนักมาเป็นปีแล้วค่ะ แล้วเจนไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเลย ด้วยความที่อย่างที่บอกว่าแบบเออ คนเราไม่มีใครอยากเจ็บ ถ้าเลือกได้ไม่มีใครอยากแบบมายืนอยู่จุดตรงนี้เลย แล้วก็ไม่ได้มีใครอยากที่จะแบบเลือกวันที่แบบเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้อีกแล้ว หรือว่าทำไมมันต้องเกิดขึ้นแบบนี้ ไม่ไม่มีใครอยากจะโทษอะไรทั้งนั้น ถ้าอะไรที่มันไม่ได้ก็คือมันไม่ได้ เจนก็จะรู้สึกว่าวันนี้เจนต้องเลือกความสุขให้กับโนล่าเป็นอันดับหนึ่ง ความสุขให้กับหัวใจของเราว่าแบบวันนี้เราคือจุดตรงไหนที่เจนเนี่ยยืนและแฮปปี้ที่สุด ถ้าวันนี้เจนยังสามารถที่จะส่งรอยยิ้มให้กับพี่ๆได้ หรือว่าคนดูได้ เจนจะทำ เพราะเจนเกิดมากับตรงนี้จริงๆ
เพราะตอนนี้กำลังใจหนึ่งเดียวเราคือน้อง
อืม ใช่ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือทุกอย่าง stable แล้วก็ move on ได้เต็มที่
มันค่อนข้างผ่านมาหลายปีแล้ว มันก็เลยรู้สึกว่าเจนทำใจแล้ว แล้ววันนี้เจนคิดแล้วที่เจนจะมาบอกพี่ๆ
สาวเจนนี่ตอบครบทุกคำถามที่หลายคนอยากรู้แล้วนะคะ ถึงแม้สถานะจะไม่เหมือนเดิม แต่ก็ขอทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีที่สุดของลูกตลอดไปค่ะ